อยู่ Honda HRV นะครับ ตัวนี้เป็น gen แรกมาด้วยอาการ Daytime Running Light นะ เส้นนำแสงเสียแล้วครับ ออกเหลืองแบบนี้นะฮะ อันนี้เรียกว่าเส้นนำแสงนะครับ เสียนะฮะ ตอนนี้จะทำการแก้ไขเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะฮะ ให้ไปไฟเลี้ยวในตัวเป็น Sequential ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเปลี่ยน Daytime ในส่วนนี้ ติดตั้งออกมาใหม่แล้วเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับ HRV ติดตั้ง Daytime Running Light ใหม่นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว มาดูฮะสำหรับ Daytime Running พร้อมไฟเลี้ยวในตัวเป็นยังไงนะครับ HRV ฮะนี่ฮะสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห เป็นไฟตัวท็อปด้วยนะฮะ แบบนี้ฮะ เรียกว่า multi reflector นะฮะ แบบนี้นะครับ ข้างนี้สวยเลยนะฮะ มาดูข้างซ้ายกันบ้างครับ ข้างซ้ายตอนนี้ยังไม่เปิดนะฮะเต็มเส้นเป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะ นีออนสวยๆเลยนะฮะ เปิดฮะ ถ้าเปิดจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบ sequential แบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ใช้ HRV อยู่นะฮะ มีอาการ Daytime Running Light เหลืองนะครับ สนใจที่จะเปลี่ยนมาหานาได้นะครับ เรารับทำทุกรุ่นนะฮะ แบบนี้ครับ นี่เลยนะฮะ ไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้สวยๆฮะ